สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องเทรดง่ายๆ วันนี้เราจะมาเข้าทำกำไรให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ด้วยเทคนิคเดิมค่ะนะคะ เทคนิคจีบความจีบหงายของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเรามาในทุน เท่านี้นะคะ เราจะ เอ่อ เข้าออเดอร์ให้ได้ชมกันนะคะ สองไม้นะ วันนี้นะ เราขอแค่สองไม้นะคะ โอเค หาออเดอร์กันเลยค่ะ เราขอคัดออเดอร์ที่ค่อนข้างมั่นใจนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอตีรับต้านทิ้งไว้เลยแล้วกันนะคะ เผื่อ กราฟช่วงนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขอตีรับต้านทิ้งไว้นะคะ เผื่อเจอจุดเข้าเนาะ โห อันนี้เขาแบบเล่นสลับสีเลยนะคะ จุดนี้นะ ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้นะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ แนวของเขาประมาณนี้ ช่วงนี้กราฟวิ่งแปลกๆนะคะ ดูเหมือนเขาจะแบบ วิ่งยึกยักยึกยักนะ ไม่ทัน อ่ะโอเค จุดนี้นะคะ ถ้าเป็นแท่งสมบูรณ์ เดี๋ยวแท่งถัดไปเดี๋ยวเราจะซื้อลงหนึ่งแท่งนะคะ ลงแบบไม่ย่อเลยนะจุดนี้นะ ขอราคาดีๆแล้วกันนะคะ ราคาดีตรงนี้นะคะ ถ้าวิ่งลงลงไปถึงกลางแท่งแล้วเราจะยังไม่เข้าออเดอร์นะจุดนี้นะ เสียดาย คือวิ่ง ดีดแท่งใหม่คือเขาวิ่งลงเลยค่ะ อันนี้เราไม่ทันนะคะ เป็นแดงตรงนี้ค่ะ แดงเกินกินเขียวอ่อนแรงนะคะ แท่งนี้ก็เลยมีแรงลงต่อ แมค ดีลงนะคะ แมค ดีสองค่าลงนะคะ แต่ในอีบุ๊กของเราจะใช้เป็น เส้นสโตห้าสามสามนะ จุดนี้นะคะ แต่วันนี้เราเอา แมค ดีค่า default ลงมา เพื่อ ดูว่าเพื่อช่วยในการตัดสินใจนะคะ จุดนี้เขาไม่ย่อเลยนะคะ อีกอย่างแท่ง confirm เขาปิดแบบไม่มีไส้นะคะ กลัวว่าแท่งนี้จะปิดเป็นแท่งเขียวเราก็เลย ไม่เข้านะคะ จุดนี้นะ เห็นไหมคะ วิ่งลงมาชนแนวเส้นกิจตรงนี้นะคะ แล้ววิ่งกลับขึ้นไปต่อ ก็เดี๋ยวรอคัดกราฟสวยๆแล้วกันนะคะ ถ้าไม่มั่นใจเราจะยังไม่เข้าทำกำไรนะคะ เพราะว่า เรามาทุน หนึ่งหมื่น นะคะ เราจะเข้าที่ไม้ละ หนึ่งหมื่น เลยนะ ขอเลือกออเดอร์เลือกกราฟที่ค่อนข้างมั่นใจนะคะ แล้วเราถึงจะลงออเดอร์กันนะ ช่วงนี้นะคะ กราฟยังไม่มีจุดที่น่าสนใจในการเข้าเลยนะคะ ก็ต้องรออีกนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ไหลขึ้นสวยเลยนะ แต่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขของเรานะคะ ก็ ก็ต้องรอให้เขาปล่อยให้เขาวิ่งไปก่อนนะคะ เราจะเข้าจุดจีบความจีบหงายนะคะแนะนำนะคะ แนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ การลงทุนนะ การลงทุนมีความเสี่ยง ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วค่อยวางแผนลงทุนนะคะ กราฟนี้ไม่ค่อยสวยนะคะสังเกตเขามีไส้บวกกับ เอ่อเขามีไส้บวกกับเอ่อไม่มีวอลลุ่มในการวิ่งนะคะหรือสลับสีค่ะเขียวแดงเขียวแดงสลับแบบนี้นะคะ เราก็จะยังยังไม่เข้ายังไม่เข้าเทรดนะ ยังไม่ค่อยมีจุดที่สวยๆที่จะสามารถเข้าได้เลยนะคะช่วงนี้นะ ก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ อันนี้ลากยาวเลย โอเค ระหว่างที่รอกราฟนะคะขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของเอ่อหากใครสนใจที่จะเรียนรู้นะคะในส่วนของ การเทรดนะออปชันของ ไอ คิว Option นะคะสามารถเข้าไปติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะชื่อเพจว่าเทรดง่ายๆสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะเทรดง่ายๆเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะเราจะมีข้อมูลอัปเดต ให้เรื่อยๆนะคะ ถ้าสนใจที่จะเรียนรู้ข้อมูลต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้เนาะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะ เราจะพยายามอัพให้ทุกๆวันนะคะ ช่วงนี้กราฟวิ่งค่อนข้างที่จะ ไม่ปกตินะคะ ดูเขาวิ่งแบบ เอื่อยๆ แล้วก็วิ่งเหมือน ดีดๆ เอื่อยๆ ดีดๆ จังหวะในการวิ่งของเขาค่อนข้างที่จะ ช่วงนี้ก็รอก่อนนะคะ เพราะว่าหาจุดเข้ายังไม่ได้เลยค่ะนะ จังหวะที่กราฟเข้ามามาเร็วก็ สามารถเข้าได้เร็วนะคะ แต่จังหวะไหนที่กราฟเขาวิ่งไม่สวยเนาะ เราก็จะไม่สามารถเข้าออเดอร์ได้เร็ว ฉะนั้นแล้วนะ รอค่ะ รอเข้าเงื่อนไขชัดเจนเราค่อยเข้าทำกำไรนะคะ รอย่อค่ะ รอย่อนิดหน่อยถึง ปลายกิจ อ่ะ ปลาย ปลายเทาๆ ปลาย ปลายไส้เทา <laughs> ลงมาไหม ขอย่อราคาดีๆนะคะ แล้วเราจะกดซื้อขึ้นหนึ่งแท่งนะ ไหลตามเทรนเลยค่ะ ราคาไม่ได้นะจุดนี้นะถ้าย่อถึงประมาณเท่านี้ ไปไส้นี้เราจะกดซื้อขึ้นแต่จังหวะนี้ไม่ได้ราคาสังเกตไหมคะดูจังหวะในการวิ่งของเขามันเหมือน ดีดดีดไหมคะดีดดีดเนาะ อ่าโอเคออเดอร์นี้ไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวหาจุดใหม่นะ ไม่ลงเลย คือวิ่งทะลุแนวเส้นกิจลงมาแล้วนะคะแต่ไปปิดแดงเล็กนิดเดียวเองนะสโตยังไม่ตัด ทะลุเส้นกิจลงไปแล้ว จุดนี้ถ้าย่อราคาดีนะ เดี๋ยวเราจะซื้อลงหนึ่งแท่งนะคะ แดงเริ่มมีแรงทิ้งไส้ ราคาไม่ดีก็ไม่เอานะคะ ปล่อยนะ ลังเล ลังเลนิดนึงนะคะ ออเดอร์เมื่อกี้นะ ตรงนี้มีแนว โอเค เข้าไปแล้วนะคะ แท่งนี้เขาวิ่งทะลุแนวเส้นกิจไปแล้วนะคะ เราก็เลยมองว่าเขาน่าจะมีแรงขึ้นต่อนะ เขาย่อลงมาได้ราคาดีนะคะ แมค ดี แมค ดี ขึ้นแล้วนะคะ แมค ดี ตัดขึ้นสองค่าเลยนะคะ บวกกับแท่งเขียวแท่งนี้มีแรงนะคะ แล้วก็ อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดกันแล้วนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะสามารถปิดเหนือจุดที่เราเข้าได้ไหมนะ วันนี้บอกเลยนะคะว่ากราฟวิ่งค่อนข้างแปลกๆมากๆ ค่อนข้างแปลกมากนะคะ วิ่งแบบ จะดีดก็ดีดจะจะเอื่อยก็เอื่อยนะนะคะแต่โอเคเราวิเคราะห์ตามเงื่อนไขเราเหมือนเดิมค่ะแท่งสมบูรณ์บวกกับ อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดกันขึ้นไปนะคะเกิดอยู่เหนือเส้นกลาง เค ซี แมค ดี สองค่าขึ้นนะคะแล้วก็ แนวตรงไหนแนวแนวต้านนะมันมีแนวต้านใกล้ๆด้วยนะจุดนี้นะตรงนี้ค่ะปลายไส้แดงนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะคือตรงนี้ค่ะโซนเนี้ย โอเคนะเดี๋ยวลองตีแนวให้ได้ดูกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราวิเคราะห์ออเดอร์นี้กันนะ อืมโอเคนะคะ อืมขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะสีค่อนข้างที่จะสับสน กับแนวที่เราทำไว้นะ อ่ะเอาเป็นสีม่วงแล้วกันนะ อ่ะโอเคนะคะแท่งสมบูรณ์บวกกับ อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดกันขึ้นไปเกิดอยู่ตรงไหนเกิดอยู่เหนือเส้นกลาง เค ซี นะคะ แมค ดี ตัดขึ้น สโตตัดขึ้นทุกอย่างขึ้นหมดเลยค่ะเป็นไปในทิศทางเดียวกันมองซ้ายแนวที่ต้องระวังคือแนวตรงนี้ค่ะแนวปลายไส้แดงนี้นะคะเขาอาจจะวิ่งขึ้นไปชนแนวปลายไส้ตรงนี้แล้วกลับตัวลงมานะคะแล้วก็ แนวอีกขั้นหนึ่งคือบริเวณนี้นะคะเห็นไหมคะเขียวขึ้นไปกับลงแดงเนี่ยช่วงสลับสีช่วงนี้นะคะสามารถเกิดเป็นแนวต้านได้นะคะ เราก็เลย จังหวะในการวิ่งของเขาคือเขาวิ่งทะลุแนวซ้ายขึ้นไปก่อนนะคะแล้วจังหวะที่เขาย่อลงมานะคะย่อได้ราคาดีเราก็เลยตัดสินใจในการกดซื้อขึ้นหนึ่งแท่งแท่งนี้นะคะก็ถือว่า ชนะไปนะคะบวกกำไรมาที่ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง บาทไม้แรกของเรานะคะโอเคไม้แรกนะต่อไปเราจะหาอีกจุดหนึ่งออเดอร์หนึ่งให้ได้ชมกันเราบอกแล้วว่าวันนี้เราจะ หาจุดเข้าทำกำไรให้ได้ชมกันสองจุดนะจุดแรกผ่านไปแล้วบวกกำไรนะคะโอเคเราจะไปหาจุดที่สองกันเลยค่ะ สังเกตดูกราฟนะคะมันรู้สึกว่าวิ่งแบบดีดๆนิดนึงนะช่วงเวลานี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบสองนาทีนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตลาดเพิ่งเริ่มเปิดนะคะ อ่าโอเคเข้าไปแล้วนะคะจุดนี้คือจุด follow trend นะเราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเขาจะสามารถปิดใต้ จุดที่เราเข้าได้ไหมนะคะเราวิเคราะห์แบบนี้ค่ะจุดนี้คือจุดเปลี่ยนเทรนก็คือเขาลงตัดลงมาแล้วนะคะจุดเปลี่ยนเทรนนะคะเขาแดงลงมาแล้วขึ้นเขียวสองแท่งเห็นไหมคะสองแท่งเล็กๆนะคะพยายามจะขึ้นขึ้นไม่ไหวนะคะแล้วกลับตัวลงมาเป็นแท่งแดง confirm แท่งนี้นะคะแท่งแดงแท่งนี้นะคะกลืนกินแดงอ่ะแดงกลืนกินเขียวอ่อนแรงนะคะแล้วทีนี้เราก็เลยวิเคราะห์ว่าจุดนี้เขาจะต้อง วิ่งลงมาแดงอีกแท่งหนึ่งนะคะเนาะ วิเคราะห์ตามเงื่อนไขแต่ แมค ดี ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะคะ แต่เรารอย่อแล้วกดซื้อซื้อลงตามเงื่อนไขตามเทคนิคที่เรา ได้ให้ไว้ใน อีบุ๊ก นะคะ โอเค ไม้นี้ชนะไปนะคะ แนวที่ต้องระวังก็มีแนวใกล้ๆค่ะนะคะ เดี๋ยวเราลองตีแนวให้ได้ดูกันนะคะ ปลายไส้ตรงนี้ ปลายไส้เขียวที่เขาเคยลงมานะคะ แล้วเกิดแดงกลืนกินเขียวอ่อนแรงนะคะ จุดนี้คือจุด follow trend เนาะ แดงของเขาค่อนข้างจะมีแรงนิดนึงนะคะ เราก็เลยวิเคราะห์ว่าแท่งถัดไปมีโอกาสลงให้เราแต่ แมค ดี นะคะ แมค ดี ไม่ค่อยสวยนะคะ จริงๆแล้ว แมค ดี ควรที่จะแตะเส้นแดงก่อนแล้วหักลงมาอีกรอบนึงนะคะ นั่นแหละนะ จุดนั้นจะค่อนข้าง โอเคกว่านะคะ แต่จุดนี้ก็มีแนวตรงนี้ค่ะ ที่ต้องระวังเนาะ แมค ดี สามห้าหนึ่งร้อยนะคะ แรงของเขาไม่โอเคเท่าไหร่ เพราะเขาลงมาเยอะแล้วนะคะ ถ้าจะให้ดีจุดนี้เวลาตัดควรที่จะตัดแบบนี้ค่ะ ตัดลงมาจุดจุด เหมือนเพิ่งเริ่มตัดน่ะ นึกออกไหมคะ เพิ่งเริ่มตัดแล้วมันจะลงแรงนะคะ จุดนี้ก็เห็นไหมคะ เขาเหมือนกับไม่มีแรงเหมือนจะไปแตะเส้นสีแดงก่อนแล้วค่อยตัดลงมาอีกรอบนะคะ โอเค ไม้นี้เราก็ยังชนะอีกเช่นเคยนะ ไม้ที่สองนะ จุดนี้ก็ให้ระวังนิดนึง เพราะว่ามีแนวรับอยู่ใกล้ๆนะคะ ตามเงื่อนไขเลยนะ อันนี้เป็นจุด follow trend นะ แต่กราฟนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ วันนี้นะเราก็คงต้องปิดคลิปเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าเราจะเข้าให้ดูแค่สองไม้ เพราะกำไรเรามาแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ ทุนเรามาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ตอนนี้ยอดของเราอยู่ที่ สองเจ็ดสี่สองสอง นะคะ บวกกำไรมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ เข้าสองออเดอร์ก็สามารถปิดกำไรได้แล้วนะคะ เดินไม้เสมอได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทบเนาะ ค่อยๆเก็บเอานะคะ แต่ถ้าใครมั่นใจนะคะ ก็สามารถวางแผนการลงทุนได้ตามที่เรา ยอมรับได้เนาะ ทุนเรายอมเสี่ยงได้เท่าไหร่ก็ วางแผนตามนั้นเลยนะคะ โอเค อย่าลืมนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงหากใครต้องการนะคะ ที่จะเรียนรู้เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายของเรานะคะ เรามีเทคนิค ทำออกมาเป็น อีบุ๊ก แล้วนะคะ เรามี อีบุ๊ก จำหน่ายในราคาหลักร้อยนะ หากใครสนใจที่จะ เรียนรู้เทคนิคจีบคว่ำจีบหงาย จุดเข้าทำกำไร จุด เปลี่ยนเทรนกับจุด follow trend ของเรามีสองจุดจีบคว่ำจีบหงายนะคะ มีสองจุด คือจุดเปลี่ยนเทรนกับจุด follow trend นะคะ ก็ สามารถสอบถาม เข้ามาได้นะเราเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้นะคะหากใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็ กดลิงก์ไลน์มาถามข้อมูลเพิ่มเติมเพิ่มเติมได้นะคะอีบุ๊กของเรานะคะ ขายในราคาหลักร้อยก็ได้คุณภาพหลักล้านแน่นอนนะ เนื้อหาเน้นๆนะคะแล้วก็เราก็จะมีกลุ่ม กลุ่มไลน์ให้ด้วยนะคะเพื่อส่งการบ้านเพื่อเช็คดูว่าจุดที่ตัวเองเข้านั้นที่ที่เข้าตามอีบุ๊กอ่ะ เข้าได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะเราจะมีการตรวจการบ้านให้ทุกๆวันนะคะแล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมให้เรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับการเทรดมีในเรื่องของแนวรับแนวต้านหรือมีเรื่อง การดูข่าวหรือมีมี อัพข้อมูลต่างๆอะค่ะบอก ตามตรงเลยว่านะคะกลุ่มของเรานะเป็นเหมือน เป็นเหมือนพี่น้องเนาะเข้ามาในกลุ่มแล้วเราก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนน้องนะคะเราก็จะแชร์ข้อมูลเราจะไม่กักข้อมูลเลยนะคะหากใครสนใจจะเข้ามาในกลุ่มไลน์ก็สามารถทักไลน์มาสอบถามได้นะคะเราแชร์ให้เต็มที่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคต่างๆนะคะเราแชร์ให้โดยที่ไม่กักเลยนะ เราก็จะได้รวยไปด้วยกันดีไหมคะเติบโตไปด้วยกันนะโอเคหากใครสนใจก็ทักมาได้นะคะอย่าลืม หากคลิปนี้เป็นเป็นประโยชน์กับคุณนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะจะขอบพระคุณมากๆเลยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะเราก็คงต้องอปิดคลิปลากันเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาทำคลิปดีๆทำคลิปใหม่ๆให้ความรู้เพิ่มเติมเสริมทักษะกันไปเรื่อยๆให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ